สวัสดีทุกคนนะคะ
น่ารักมากๆไหนฮะเป็นแฟนอยู่หรือเปล่าขอเสียงหน่อยเร็ว เอ้าเชิญครับนัทครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ต้องบอกว่านัทกับมิกเนี่ยเป็นครั้งแรกเลยที่ออกงานในฐานะ
พูดสิ
พูดเร็ว
ทำไมไม่พูด ออกในฐานะอะไรฮะ
ออกงานในฐานะคู่จิ้นกัน
พูดจริงเหรอฮะ พูดจริงเหรอเนี่ย
คือเป็นเพื่อนกันมานานมากทำหิ้วหวีมานานมาก
ครับ
อยู่ๆก็เริ่มมีแฟนคลับจับภาพเราเนี่ยจิ้นกัน
เหรอ
ซึ่งภาพจริงๆเนี่ยเราทะเลาะกัน แต่ว่าเขาไปใส่เพลงดึง slow แล้วมันก็เกิดเป็น moment
จังหวะตกหลุมรัก
จนมาถึงในจุดที่เราออกอีเวนต์แล้ว
ในขณะที่เราพูดมีคนขำอยู่ตรงนี้
เขาแบบชื่นชมเขา
อ๋อ
คือเอางี้ซีรีส์วายเขาก็มีคู่วายกันเดี๋ยวนี้เขามีคู่ยูริกัน
ชื่นชม ครับ
เจอแบบใหม่แบบสับกระเทยจิ้นกันเอง
เป็นยุคใหม่เลย แจก moment แล้วแจก moment นิดนึงโอ้โหไม่อนุญาตตรงนี้
แล้วได้ไหมล่ะแม่ได้ไหม
เอาล่ะคู่จิ้นมาเกิดใหม่ในงานแห่งนี้นะฮะ มิเล่ไวติ้ง สุดยอดวันนี้คือเป็นภาพที่ต้องบอกว่าสวยงามมากๆแล้วแฟนๆก็ชอบแฟนๆชอบแต่วันนี้เรามาใน
จ้า จ้า
part ของงานมิเล่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อยากรู้เลยว่าเป็นการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ของเขามีโอกาสได้ลองหรือยังครับทั้งสองท่านครับ
พี่นัทได้ลองแล้วแล้วพี่นัทก็แนะนำ
นัทจะบอกว่านัทได้เป็นคนแรกของประเทศเลยที่ unbox นะคะผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของมิเล่ค่ะซึ่งมันเลิศมาก
ครับ
อย่างแรกนะเป็นคนชอบดอกกุหลาบอยู่แล้วด้วยกลิ่นหอมมาก ใครที่บอกว่าชอบกลิ่นสไตล์ดอกกุหลาบเนี่ยห้ามพลาดเลยกับ product ใหม่นี้ของมิเล่
พี่นัทชอบทานตะวันไม่ใช่เหรอ
นี่
ชอบกลิ่นดอกกุหลาบ
อย่าขัดเพื่อนสิ
แกอย่าเถียงได้ไหม
นี่ เนี่ยเขาตีกันน่ารักไหมครับ น่ารักนะเนี่ยมีความจิ้นน่ารักแบบกรุบกริบ
ชอบความมืออาชีพของป๊อปปี้มาก
ผมก็ต้องรับไปก่อนเนี่ยทุกคนทำอะไรผมก็รับไปก่อน นิดนึงนะทั้งสองท่านนะขยับมาตรงกลางตรงแม็ก
โอเคโอเค
ผมหน่อยนะเขาจะเก็บภาพอย่างสวยงามเลยอ้าวแล้วพี่มิกล่ะเป็นยังไงบ้างมีใครลองใช้ยัง
คือจะบอกว่าใช่ค่ะชอบกลิ่นดอกกุหลาบมากเหมือนกันนะคะแล้วก็จริงๆมิเล่เขามีหลายลายมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วนี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ออกมาซึ่งเมื่อกี้ได้แอบสัมผัสเนื้อครีมแล้วต้องบอกว่าดีมากๆเลยค่ะ
ใช่ นะคือเรียกว่ามีทั้ง3คอลเลคชันเลยถูกไหมครับ
ได้จากคอลเลคชันนะคะ จะมีตั้งแต่ตัวเจลล้างหน้านะคะ ที่แบบว่าล้างปุ๊บทำความสะอาดหมดจดแล้วก็ผิวไม่แห้งตึงด้วยแล้วก็จะต่อด้วยตัวน้ำตบ
ใช่
อันนี้จะบอกว่าสบายผิวมาก แล้วปิดท้ายด้วยการเพิ่มความชุ่มชื้นนะคะ ด้วยตัวเจลครีม คือเป็นนวัตกรรมทั้งหมด 3 ตัวใหม่เนี้ยมาจากเกาหลีหมดเลยค่ะ
นะฮะถือว่าเป็นนวัตกรรมล่าสุดจากเกาหลีเลยนะครับทั้งตัว exosome แล้วก็เปปไทด์ Nine Complex ที่ทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยดูกระชับขึ้นมั่นใจได้เลยใน 4 สัปดาห์ครับรวมถึงหน้าขาวกระจ่างใสขึ้นด้วยใน 2 สัปดาห์เพราะว่ามีตัว ingredient active ที่น่าสนใจมากๆทั้ง 4 ตัวใครที่นี้ยังไม่ได้ลองนะครับขอแนะนำเลยนะให้รีบช็อปได้เลยครับที่ EVEANDBOY ที่สาขานี้ก็ได้หรือว่าสาขาไหนก็ได้รวมถึงมิลเล่ช็อปด้วยสักนิดนึงแล้วกันวันนี้หลายๆคนมากันเยอะมากเลยเขาบอกว่าอยากเห็นตัวเนื้อครีมจริงๆ อยากทดลองใช้จริงๆ มีมาแจกด้วยไหมครับวันนี้
มีค่ะ
มีมาแจกด้วยวันนี้
วันนี้มีใครอยากได้มิเล่ตัวใหม่ขอเสียงกรี๊ดหน่อยค่ะ
มา ชั้นสองอยากได้ครับพี่นัทครับ เอาชั้นหนึ่งแล้วกันเอาชั้นหนึ่งก่อนแล้วกันนะฮะมาไปยืนด้วยเชิญเลยครับ แจกให้กับแฟนๆหน่อยเพราะวันนี้เนี่ยทุกคนเขามาแล้วก็อยากจะแบบได้เอาผลิตภัณฑ์ไปลองใช้ด้วยเชิญเลยครับ
ได้เลยค่ะ ตัวที่เราจะแจกนะคะ จะเป็น Moist Gel Boost ผิวนะ แบบซองนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าได้ลองทาตั้งแต่ครั้งแรกจะรู้สึกเลยว่าผิวเนี่ยเย็นสบายแล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นนะคะคือปกติตัว Moisture เนี่ย
ครับ
พอเราพูดถึง Moisture ปุ๊บจะรู้สึกว่าทาแล้วก็มันชุ่มชื้นแต่มันจะหนักผิวหนักหน้า
เอ๊ะอุ้ยโอ้ moment moment
โอ้ย
โอ้ย moment
อีกแล้ว
ผมคิดอีกแล้วนะฮะต้องบอกว่าภาพบรรยากาศแบบนี้นะทุกท่านนะอย่าลืมใส่แฮชแท็กเราด้วยนะครับกับมิเล่รสเปปไทด์ผิวตึงใส bright คูณ4ฮะ
ได้ค่ะ เอางี้ เดี๋ยวเราจะเริ่มแจก ทุกคนที่มาที่งานนี้ดีกว่า
แจกเลยใครอยากได้ครับไหนยกมือหน่อยนะใครอยากได้ยกมือหน่อยเร็ว
ได้ค่ะ